ไก่ทอดค่ะ ไก่ทอดค่ะ อันนี้ชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ แม่ครับ เรารีบเก็บข้าวของแล้วกลับบ้านกันเถอะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปบ้านแป๊ะอีก ก็สายหรอก นี่ ใจเย็นก่อนสิ รอแม่ขายให้หมดก่อน แล้วค่อยไป จะรีบร้อนอะไรขนาดนั้น โหแม่ ไก่ชิ้นเดียว ไก่ก็จะเสียแล้วเน่าก็เน่า เอาไปทิ้งเถอะ แกหุบปากเลยนะ ไก่ชิ้นเนี้ยมันก็เป็นเงินเหมือนกัน จะไปทิ้งทำไม แม่ขายหมด แม่ถึงจะไป ใช่ไหมเหลยลูก เออเออ แล้วก็แล้วแต่แม่แล้วกัน งั้น เดี๋ยวผมขอไปก่อนนะครับ พอดีว่าผมจะไปซื้อของฝากให้พ่อเขาด้วย เออ ก็แล้วแต่แกแล้วกัน เออเท่าแก่ครับ นมนี้เท่าไหร่ครับ นมเนี่ยเป็นนมชั้นดีกล่องละ500โห ทำไมแพงขนาดนี้ครับ เออ มีไซส์ที่เล็กกว่านี้ แล้วก็ราคาถูกกว่านี้มีไหมครับ เฮ้ย ไม่มีแล้ว ถ้าอยากซื้อก็ซื้อ ถ้าไม่อยากซื้อก็ไปซื้อร้านอื่นไป เออ เท่าแก่ครับ เท่าแก่ช่วยลดให้ผมหน่อยได้ไหมครับ คือแฟนพ่อผมเขาชอบกินนมยี่ห้อนี้ครับ วันนี้ผมจะไปหาเขา ผมก็เลยอยากซื้อกลับไปฝากให้เขาครับ ผมขอร้องนะครับ คุณช่วยลดให้ผมหน่อยได้ไหมครับ นะครับ ขอร้องนะครับ มันก็ได้ ฉันเห็นว่าแกจะซื้อไปฝากผู้ใหญ่ ฉันลดให้แก400แล้วกัน ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวฉันใส่ถุงให้ สแกนเลยนะ เรียบร้อยครับ อ่ะ ขอบคุณครับ โอ้ย ปิดร้านกลับบ้านดีกว่า <laughs> ไก่ค่ะ ไก่ค่ะ แม่คะ ไก่นี่ขายชิ้นเท่าไหร่ อ๋อ ชิ้นละ20 บาทเลยจ้าขายถูกๆค่ะ พอดีว่าฉันจะปิดร้านแล้วค่ะ ปกติ เขาขายชิ้นละ40 ทำไมคุณขายให้ผม20 บาท หรือว่าไก่ชิ้นนี้ คุณขายมันหลายวันแล้ว บ้าเหรอ นี่มันชิ้นสุดท้ายแล้ว ฉันก็เลยขายให้แกถูกๆ ฉันขายให้แก20 บาทเอง จะเอาไหม ฉันจะได้รีบกลับบ้าน เออเออเออเดี๋ยวฉันซื้อก็ได้20 บาทนะ Thank you. ไหนใส่ไก่ เออ ใส่เลย รอสักครู่นะคะ นี่ค่ะ เอาไก่มาใส่ค่ะ เอาค่ะ โอเค เอาไปค่ะ กลับบ้านดีกว่าเว้ย ขอบคุณค่ะ ไป เก็บร้านแล้วไปเลยลูก ไป ไปดีกว่า เอาแปะ ไม่บอกว่าโทรศัพท์ค้างไม่ใช่เหรอ นี่ทำไมยังเล่นเกมอยู่ อ่ะ เราซื้อนมมาฝากให้พ่อเธอด้วย นี่เธอมาหาพ่อฉัน ยังซื้อของฝากมาด้วยเหรอ เธอนี่อยู่เป็นนะ ไหนฉันดูหน่อยสิ เติร์ด เธอซื้อร้านไหนเหรอ ทำไมเหรอ เธอดูสิ เนี่ย เธอโดนโกงแล้ว ก็ไอ้แก่คนหนึ่งอะมาขายให้ฉัน ร้านเขาอะอยู่หน้าปากซอยนี่ ก็ว่าทำไมเขาลดราคาให้ฉัน ที่แท้เขาโกงฉันนี่เอง เอาพ่อ มาแล้วเหรอคะ กลับมาแล้วจ้า วันเนี้ยพ่อปิดร้านเร็ว พ่อมีเด็กหน้าโง่คนหนึ่งมาซื้อนมกับพ่อ พ่อขายมันตั้ง400กำไรพ่อได้ตั้ง350 <laughs> อุ้ย แกมาอยู่นี่ได้ไง อ๋อ พ่อคะ เขาเป็นแฟนหนูเองค่ะ <laughs> มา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 กินไก่ทอดด้วยกัน <laughs> พ่อซื้อไก่ทอดมาด้วยอ่ะ นั่นมันไก่บ้านฉันนี่หว่า พ่อคะ นี่ พ่อไปซื้อไก่ร้านไหนล่ะคะ ทำไมกลิ่นมันแรงขนาดนี้ อันนี้กินไม่ได้แล้วค่ะพ่อ เหม็นยังไง แม่ค้าคนนั้นก็ยังบอกว่ายังกินได้ปกติอยู่ ไหนพ่อดมดูดิ พ่อก็ว่า ทำไมแม่ค้าคนนั้นเขาขายให้พ่อถูกๆ ที่แท้ก็เป็นเพราะว่าไก่เน่านี่เองเฮ้ย ทำไมจิตใจเขาแย่ขนาดนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อจะไปด่ามันซะหน่อย ขอโทษนะคะทุกคนที่มาสายค่ะ ไก่ เต๋อลูก เรากลับบ้านกันเถอะ ไป กลับ มาเลย ไปก่อนแล้ว ว้าย แปะ ไว้เจอกันใหม่นะ พ่อดีครับ มันเกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่ได้เว้ย รถคันเนี้ยค่าซ่อมแม่งแพง200ไม่จะไปพอค่าซ่อมอะไรวะ ถ้ามึงไม่มีนะมึงก็ให้คนที่บ้านอะเอามาให้ดิ
คุณครับ ผมมีแค่200จริงๆครับ ผมไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้น
พี่นั่น เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ก็ไอเนี่ย มันชนรถพี่อะแล้วไม่ยอมจ่ายค่าเสียหายเนี่ย
คุณคะ ลองโทรหาคนที่บ้านดูไหม ให้พวกเขาส่งเงินมาให้อ่ะ เรื่องมันจะได้จบ
ที่บ้านผม ไม่มีใครเลยครับ มีแต่ผมตัวคนเดียว คุณครับ เดี๋ยวผมกลับไปเอาเงินมาให้นะครับ
ไม่ได้เว้ย ถ้ามึงไม่จ่ายนะมึงไม่ต้องไปไหน
พี่นั่น งั้นเอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวฉันช่วยเขาจ่ายก่อนก็ได้ แต่ว่าตอนเนี้ยฉันมีเงินอยู่แค่3,000อะ ที่เหลือค่อยไปเอาที่บ้านได้ไหม
เออเอามา เอารถเข็นสกปรกสกปรกของมึงอะออกไปด้วย เกะกะรถกู
ครับ คุณครับ ผมต้องขอบคุณคุณมากเลยนะครับ ที่คุณช่วยผมจ่าย เงิน200นี้ผมให้ครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณเก็บเงินไว้ซื้ออะไรกินนะ
งั้น ผมขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณจริงๆ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ ไหนน้ำมันพืชที่พี่ฝากซื้อล่ะ
เออ หนูไม่ได้ซื้อค่ะ
อ้าว ทำไมล่ะ เงินพี่ก็ให้ไปแล้วนี่
พี่แป๊ะ คือ ฉัน
คืออะไรพี่สะใภ้ พี่มีอะไรพี่ก็พูดสิ หรือว่า พี่ทำเงินหายไปแล้ว
ไม่ใช่แบบนั้นนะ คือ
ออย เงินที่เหลือที่จะจ่ายให้ฉันอะอยู่ไหน
เนิ่น เงินอะไรของแก บ้านเราไปติดเงินแกตั้งแต่เมื่อไหร่
เอ้า พวกแกไม่รู้เหรอ ว่าวันนี้ออยใจดีขนาดไหน พอดีมันมีคนเข็นรถเข็นอะมาชนรถฉัน แล้วออยก็ช่วยค่าเสียหายเขาอะตั้ง 5,000 นะ
ฮะ 5,000 นี่พี่สะใภ้ พี่คิดว่าเงินนี่มันหาง่ายมากเลยเหรอ คิดอยากจะช่วยใครก็ช่วย
พี่แป๊ะ เฟิร์ส ฉันก็แค่เห็นเขาน่าสงสารอ่ะ ฉันก็เลยช่วยเขาจ่าย
ช่วยไม่ดูฐานะตัวเองเลย วันๆก็ยังใช้เงินของพี่ชายฉันอยู่เลย
พอพอ พวกแกไม่ต้องเถียงกันละ ฉันขี้เกียจฟังว่ะ รีบจ่ายเงินมาได้ละ
นี่ 3,000 แกก็เอาไปแล้วนี่ แค่นั้นก็พอละมั้ง
เฮ้ย นั่นมันรถยนต์นะเว้ย ไม่ใช่จักรยาน คิดจะเบี้ยวกูเหรอฮะ
พอได้แล้วเฟิร์ส ไหนๆออยอ่ะก็ตกลงที่จะจ่ายให้เนิ่น ก็ช่างเขาเถอะ อีกอย่างครอบครัวเราอ่ะก็ไม่ชอบคนที่ผิดสัญญา อ่ะเอาเงินนี่ไป
พี่แป๊ะ
ได้ครบแล้วก็รีบไปซะ
ขอบคุณนะครับ
พี่แป๊ะไม่น่าไปให้เงินมันเลยอะ
เออน่าช่างมันเถอะ
พี่แป๊ะ เดี๋ยวหนูขอไปสวนก่อนนะคะ
จ้ะ
จริงๆแล้วอะ ทำเงินหายยังดีกว่าให้ไอ้เนินมานะพี่โง่จริงๆเลย
เออไม่ต้องพูดมากแล้วทำงาน
พี่สะใภ้
อ้าวน้องสะใภ้ มาหาพี่ถึงสวนมีอะไรเหรอ
ฉันไม่เข้าใจจริงๆเลยว่าบ้านเราเนี่ยมีพี่สะใภ้อย่างแกได้ยังไง อย่างที่เขาว่ากันแหละเนาะ บ้านไหนที่ได้ลูกสะใภ้รวยก็จะรวย ส่วนบ้านไหนที่ได้ลูกสะใภ้จนแถมโง่เนี่ยก็จะทำให้บ้านดูแย่ ไม่คิดว่าจะมาเจอกับตัวเองเลยอะ
ถึงพี่จะจนอะตั้งแต่พี่แต่งงานกับพี่ชายเฟิร์สมา งานบ้านทุกอย่างอะมีงานอะไรก็ตามอะพี่ก็ทำหมดเลยนะ
ทำงานบ้านแค่นี้อะนะก็มาอ้างว่าตัวเองทำนู่นทำนี่ได้แล้วเหรอถ้าไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้ก็ออกไปซะพี่ชายของฉันอะจะได้โชคดีที่ไม่มีเมียจนๆอย่างแก
เฟิร์ส ไหนพี่สะใภ้แกล่ะฉันให้แกไปตามเขามากินข้าวไม่ใช่เหรอ
เขาไปแล้ว
ไปแล้วไปไหน นี่เธอทำให้เขาโกรธอีกแล้วใช่ไหม
ฉันไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย ฉันแค่ว่าเขานิดหน่อยเขาก็ไปเอง
ไปว่าอะไรเขาอีกล่ะเฟิร์สรีบไปตามเขากลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะไป
ไม่ไปหรอก
ฉันว่าแกอย่าไปว่าพี่สะใภ้เขาเยอะนะ แกเองก็เป็นผู้หญิงต้องแต่งงานไปอยู่กับผู้ชายถ้าแกแต่งงานออกไปแล้วไปเจอน้องเมียที่เป็นนิสัยแบบแกตอนเนี้ยแกจะเข้าใจความรู้สึกของพี่สะใภ้แกตอนนี้เลยไปรีบไปตามกลับมา
พี่แป๊ะ
อ้าวออยกลับมาแล้วเหรอ แล้วนี่ใครเหรอ
คือ ตอนเช้าผมเอารถเข็นไปชนรถคนอื่น แล้วออยก็มาช่วยผมจ่ายเงิน5,000ครับ เพราะว่าตอนนั้น ผมไม่มีเงินเลย และผมก็จะเอาเงินมาคืนให้พวกคุณ แต่ผมไม่รู้ว่าบ้านพวกคุณอยู่ไหนก็เลยถามคนในหมู่บ้าน ระหว่างทางก็มาเจอออยครับ เอ้า คุณทำไมมานั่งเศร้าอยู่ตรงเนี้ย ผมกำลังหาคุณอยู่พอดีเลย
พอดีว่าคนที่บ้านด่าฉันอะเรื่องที่ฉันเอาเงินไปช่วยคุณอะ
อ๋อ ผมต้องขอโทษพวกคุณด้วยนะครับ ที่ต้องมาทะเลาะเพราะผม นี่เงินผมคืนให้ครับ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ งั้นมา พอดีเลยค่ะ มากินข้าวด้วยกัน
อ๋อ กินเลยครับ เดี๋ยวผมยังต้องไปทำกับข้าวให้เมียผมกับน้องสาวผมอีก พวกคุณดูครอบครัวผมเป็นตัวอย่างนะครับ เมื่อก่อน เมียผมกับน้องสาวผม ก็ไม่ถูกกัน ทั้งคู่ชอบทะเลาะกัน ถึงขั้นต้องใช้ความรุนแรง จนพวกเขาต้องพิการ ไปไหนไม่ได้ และผมเนี่ย ต้องดูแลพวกเขา พวกคุณอย่าทะเลาะกันเลยนะครับ มีอะไรก็คุยกันดีๆ เพราะพวกคุณก็เป็นคนในครอบครัวเดียวกัน
เฟิร์ส เห็นตัวอย่างแล้วยัง ต่อไปอ่ะ เธอก็อย่าไปว่าพี่สะใภ้เขาเยอะนะ เกิดวันใดวันหนึ่งเขาทนไม่ไหวขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นแบบที่เขาว่านะ
เฟิร์สเข้าใจแล้วพี่แป๊ะ พี่สะใภ้ ที่ผ่านมาเฟิร์สขอโทษพี่ด้วยนะที่พูดจาไม่ดีใส่พี่อะ
ไม่เป็นไรหรอก
งั้น เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ มาช่วยพี่ยกข้าวไปกินกันเลย
เดี๋ยวก่อน พี่สะใภ้ พี่อะทำขาหมูอร่อยไม่ใช่หรอทำให้พวกเรากินหน่อยนะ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 
ได้เดี๋ยวทำให้กิน
โอเค งั้นเฟิร์ส เดี๋ยวเธอไปเอาหมูมานะ
จ้า
คุณได้ยินเสียงไหมครับ เนี่ย ผมว่าล้อคุณน่าจะมีปัญหานะครับ
แล้วค่าซ่อมล้อนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ผมต้องเอาไปดูอาการที่อู่ก่อนนะครับ ค่าซ่อมก็จะตกอยู่ที่ประมาณ3,000นะ
แต่ฉันจำเป็นต้องใช้รถด่วนวันนี้เลยอะค่ะ
ถ้าคุณต้องรีบใช้รถอะครับ ผมก็ต้องมีค่าเร่งค่าเสียเวลาค่าลัดคิวครับ ประมาณ 3,500 บาทครับ
แต่เมื่อกี้คุณบอกว่า 3,000 นะคะทำไมจู่ๆขึ้นราคาแล้วอะคะ
อ้าวคุณ มันต้องมีค่าเร่งของช่างอะครับ ถ้าคุณให้ผมซ่อมวันนี้เลย มันก็อยู่ที่ราคานี้แหละครับ ตกลงคุณจะซ่อมไม่ซ่อมครับ
ก็ได้ค่ะ ซ่อมก็ได้ค่ะ
งั้นคุณต้องจ่ายเงินมาก่อนนะครับ ไม่งั้นงานไม่เดินครับ
ค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
งั้นก็รีบซ่อมเลยค่ะ
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมซ่อมให้เลย งั้นเดี๋ยว อีกสักประมาณ 3-4 ชั่วโมงเดี๋ยวผมจะโทรหาคุณนะครับ
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้หญิง
ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณคะ คุณคือคนที่ซ่อมรถให้ฉันเมื่อวานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
คือเมื่อวานนะคะที่ฉันเอารถไปซ่อมกับคุณ กระเป๋าตังค์ฉันหาย ไม่ทราบว่าคุณเห็นบ้างไหมคะ
เออผมไม่เห็นนะครับ ผมซ่อมแต่ล้อรถคุณนะครับ ผมไม่ได้อยู่ของในรถคุณเลยนะครับ
โถเว้ย มันหายไปไหนวะเนี่ย เงินนี้จำเป็นต้องใช้ด้วย คุณคะ ฉันรบกวนคุณช่วยตามหาที่ร้านให้หน่อยนะคะ เงินนี้มันจำเป็นต่อฉันมากจริงๆค่ะ มันเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่ฉันจะเอาไปจัดงานศพให้พ่อค่ะ ถ้าฉันหาเงินก้อนนี้ไม่เจอ ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันค่ะ นะคะ คุณฝากตามหาหน่อยนะคะ
พี่โจ้ โอ้โห ทำไมวันนี้พี่แต่งตัวดูดีจังเลยเนี่ย
อ๋อ พี่มาเจอเฟิร์สทั้งทีพี่ก็ต้องแต่งตัวหล่อหน่อยสิ
งั้น เราไปทานข้าวกันเลยไหม ฉันจองโต๊ะไว้แล้ว
ไป
พี่โจ้ พี่เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ ทำไมหน้าพี่ดูเศร้าๆ
ไม่มีอะไรหรอกพี่แค่คิดเรื่องงานอะ
เออพี่ ฉันมีอะไรจะบอกพี่ด้วยอ่ะ วันเนี้ย มีนักเรียนของฉันอ่ะพ่อเขาเสีย แล้วเขาอ่ะเป็นคนที่ยากจนมากๆเลยอ่ะ เขาไม่มีตังค์ที่จะจัดงานศพให้พ่อเขา ฉันก็เลยไปขอผอ.ให้คนทั้งโรงเรียนอ่ะช่วยกันบริจาคเงินให้เขา พี่สนใจอยากจะช่วยบริจาคไหมอ่ะ เอ้า พี่โจ้ ไปไหนอ่ะ อุ๊ย อะไรของเขาวะเนี่ย
คุณครับ นี่กระเป๋าเงินของคุณครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณ ที่ช่วยฉันตามหากระเป๋าใบเนี้ย
พอดีผม กลับไปหาเจอที่อู่อะครับ ผมก็เลยรีบเอามาให้คุณเลย ผมว่าคุณรีบกลับไปจัดงานศพให้พ่อคุณเถอะครับ ตอนนี้ทุกคนเขาคงรอคุณอยู่
ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
เออคุณครับ นี่เป็นเงินที่ผม ร่วมทำบุญกับคุณนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
พี่โจ้ ทำไมพี่ถึงรีบวิ่งออกจากร้านอาหารล่ะ
เฟิร์ส พี่บอกเฟิร์สตรงๆเลยนะ พี่อะ เป็นแค่ช่างคนหนึ่ง พี่ไม่ได้ ทำงานอะไรดีๆแบบคนอื่นเขาหรอก และอีกอย่างอะ พี่ก็ยังไปขโมยกระเป๋าตังค์ของผู้หญิงคนเมื่อกี้มาอีก
ฉันเห็นหมดแล้ว ฉันเห็นทุกอย่าง จริงๆแล้วพี่ก็ไม่ได้เป็นคนเลวร้ายอะไรขนาดนั้นนี่ อย่างน้อย พี่ก็คืนกระเป๋าตังค์ให้เขา
นี่เฟิร์สพูดอย่างนี้ เฟิร์สหมายความว่า เฟิร์สยังจะชอบผู้ชายอย่างพี่อยู่อีกเหรอ
ใช่ ฉันไม่ได้ชอบคนที่เงินทองซะหน่อย อีกอย่างเนี่ย พี่ก็เป็นคนดีนี่ อย่างน้อย พี่ยังสำนึกผิด ยังเปลี่ยนแปลงตัวเองได้
นี่ เฟิร์สไม่รังเกียจพี่จริงๆเหรอ
อืม เฟิร์นไม่รังเกียจพี่เลยนะ เรา ไปกินข้าวกันต่อไหม
แต่ พี่ไม่มีเงินแล้วนะ พอดีเมื่อกี้อ่ะ พี่ร่วมทำบุญงานศพพ่อของผู้หญิงคนเมื่อกี้ไป ก็เลยไม่มีเงินแล้วอ่ะ ต้องรอ สิ้นเดือนก่อนอ่ะพี่ถึงจะมีเงินพาเฟิร์สกินข้าว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมื้อเนี้ยเฟิร์น